สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ไม่ได้มาอ้างน้องมานะคะ อันนี้แล้วแต่เธอดูสายตา <laughs> ตื่นแล้วค่ะ วันนี้หวานจะมาอ้างกับข้าวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหวานซื้ออันนี้มาค่ะนี่ซื้อเนื้อมาค่ะเห็นไหมคะเนื้อจ้าเนื้อ นะคะ เดี๋ยวให้ทายหวานจะไปอ้างอะไร เขามาเรียกขายจ้าเพื่อนๆจ้า เขามาเรียกขายให้จ้า ขออนุญาตเอาเนื้อน่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมวางก่อน อันไปส่งผ่านมาแล้วหวานก็เลยแวะซื้อเนื้อมาแล้วก็แวะซื้อเนี่ย ซื้อซาลาเปากล้วยทอดอะไรพวกเนี้ยมามันทอดเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ส้มโอเขาเจ็บจากสวนเอ้ยไม่ใช่ส้มเขียวหวานเจ็บจากสวนมาค่ะแล้วก็ส้มโอด้วยค่ะนี่ซื้อใหม่ๆสดๆเลยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้โลละสามสิบบาทจ้ะยังอร่อยเลยจ้ะซื้อชิมไปแล้วค่ะส้มโอแปดสิบค่ะแต่ว่าหวานจะอ้างอันนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันคือ มะละกอค่ะ เห็นไหมคะ หวานจะให้ทายค่ะลูกเท่าไหร่ ห้ามโกงนะคะเพื่อนๆคิดเท่าไหร่ก็บอกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆห้ามโกง เอาวางไหนดีเห็นไหมคะใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมเขาหักมาใหม่ๆเลยจ้ะเห็นไหมคะ เปาะแปะเปาะแปะมาเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ โอ้นี่เห็นไหมหักมาใหม่ๆจ้ะเพื่อนๆโอ้มันจะช้ำไหม มันจะช้ำไหมอีหนูอีหนูไปหล่นปุ๊ปิ๊ปุ๊ปิ๊ลงเห็นไหมคะเพื่อนๆให้ทายค่ะคิดออกหรือยังคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเฉลยมะละกอนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีอะไรอ้างต่ออยู่ให้ทายว่าจะอ้างอะไรต่ออ๋อเพื่อนๆยอมใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ บะกอกน้ำค่ะยี่สิบบาทแถมมะละกอลูกหนึ่งค่ะ นะคะ <laughs> น่ากินไหมคะเพื่อนๆเนี่ยมัดหนึ่งมันยี่สิบบาทจ้าขออนุญาตเนี่ยเอาถุงเก็บใส่ขยะไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เหมือนน้องพิงค์ไปดูไอ้ยอดยุ่งจัง พิงค์ไปไหนลูก อีลา อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูน้องพิงค์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาเฉลยนะคะเพื่อนๆ เอ้ยดูสายตาอีหลาแม่ด้วย เอ๊แม่เห็นนะเมื่อกี้ชำเลืองดูแม่ เอ้ยขี้เหร่แม่เอ้ยอีหลักขนล่วงค่ะเพื่อนๆผัดขนจ้า ได้เวลาเฉลยแล้วนะคะเพื่อนๆได้เวลาเฉลยแล้วมะละกอลูกเท่าไหร่จ้า นี่มีกระติบข้าวด้วยตอนนี้จะผักไว้กินกับลาบค่ะวันจะลาบให้พลุงนี่ค่ะผักค่ะ มะเขือเทศนี้ลูกชอบกินค่ะเขาชอบกินจิ้มพริกเกลือค่ะข้าวเหนียวก็แช่ค่ะเห็นไหมคะจะลาบเนื้อนึ่งข้าวเหนียวค่ะ นะคะ อันส้มส้มเขียวหวานนี่ก็เฉลยแล้วส้มโอก็บอกราคาแล้วอันนี้ก็บอกราคาแล้วค่ะ อันนี้ ลูกละลูกละ ลูกละสิบห้าบาทค่ะเพื่อนๆลูกละสิบห้าบาท ห้าลูกนี้เจ็ดสิบห้าบาทค่ะเพื่อนๆลูกบากใหญ่ลูกเนี่ยโลฝ่าลูกนี้ก็ลูกเป็นโลค่ะแต่ลูกนี้จะกินก่อนเลยจ้าและและจะสุกแล้วค่ะจะปอกแล้วก็จะเอาเปลือกมันนี่โยนให้ปลาค่ะเพื่อนๆไหมคะ เพื่อนๆรู้แล้วเนาะว่าลูกเท่าไหร่เห็นไหม มันไม่ได้แพงเลยค่ะเพื่อนๆอยู่เนี่ยผลไม้ถูกมากเนี่ยส้มเขาเก็บมาจากสวนเนี่ยเห็นไหม พ่อลุงเอาไปกินลูกนึงอันเนี้ย เนี่ยค่ะโอ้อยากแกะให้เพื่อนๆดูจังอยากแกะให้เพื่อนๆกินจังมือไม่ได้เอากล้องมาจ้ะไม่ได้เอาขาจับกล้องมาขาตั้งกล้องมาโอ้ยพูดผิดจ้า มีแต่ของโปรดเลยค่ะวันนี้ชอบกินผลไม้ค่ะ มะละกอโอ้ยมะกอกจ้ากับมะละกอค่ะเนื้อนี่ก็ร้อยหนึ่งค่ะซื้อมาเท่านี้ซื้อมาแต่ให้พ่อลุงกินค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็จะมีเนื้อมีมีอันนี้ตับนะคะอันนี้จะเป็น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 อ่าสามสิบสามสิบกีบเนาะ นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนนี้ก็แล้วแต่เขาค่ะ แหมเจอหน้าแพรบแพรบเลยลิ้นเนี่ยอยากอะไรละจ๊ะคุณลูกคุณลูกอยากอะไรคะคุณลูกบอกสิคะ อยากกอดแม่อยากให้แม่กอดค่ะ อยากให้แม่กอดมาหอมแต่แม่อย่างนี้แหละหอมหอมเท้าหอมรองเท้าหอมไปหมดจ้าเขาชอบหอมจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าอ้างแล้วก็จะไปแล้วจ้า